คลาริเนต B flat นะครับ เสียงแรกนะครับเป็นเสียง B flat นะครับ ด้านหลังนะครับ ให้กด ที่ปุ่มนี้นะครับ นิ้วโป้นะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ มือด้านซ้ายนะครับ ทางด้านหน้านะครับก็จะ ไล่ลงมาตามนิ้วนะครับ ชี้กลาง กลางนะครับ ชี้กลางแล้วก็นางนะครับ ส่วนสำหรับมือด้านขวานะครับ ก็จะเป็น ชี้นิ้วเดียวนะครับสำหรับ B flat นะครับ เป็นเสียง B flat นะครับ ต่อมาเป็นเสียง B นะครับ หรือว่า T นะครับ แค่สลับนิ้วนะครับ เป็นนิ้วกลางนะครับ แทนที่นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้ก็ยกออกนะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียง C นะครับ C ก็มือด้านขวานะครับ ปล่อยออกหมดนะครับ แล้วก็มือด้านซ้ายยังคงลูบเหมือนเดิมนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นC sharp นะครับ ยังคงลูบเหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มนิ้วก้อยมือด้านซ้ายนะครับ เข้าไปกดตรงปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็น C sharp นะครับ ต่อมานะครับเป็น เสียง D นะครับ หรือว่า เลนั่นเองนะครับ ก็จะ มือซ้ายนะครับ ก็จะปล่อย2นิ้วออกนะครับ เป็นเสียง D นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น D sharp นะครับ นิ้วมือข้างซ้ายนะครับยังคงลูบเหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มแค่นิ้วชี้มือด้านขวานะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ ได้ออกมา 1 2 3 4 นะครับ ปุ่มที่ 4 นะครับ เป็น D sharp หรือว่า E flat นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็น E นะครับ E ก็จะปล่อยออกหมดแล้วครับ เหลือแค่นิ้วชี้มือซ้ายด้านบนนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังยังคงลูบเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลัง เหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับเป็น F นะครับ F ปล่อยหมดนะครับ ปล่อยหมดเลย ปล่อยหมดครับ เหลือแค่ นิ้วโป้นะครับ มือด้านซ้ายนะครับ เหลือไว้แค่นิ้วเดียวนอกนั้นประคองเครื่องไว้ ประคองเครื่องไว้ ต่อไปครับเป็น F sharp นะครับ F sharp F sharp นะครับ ก็จะ ปล่อยนะครับ ปล่อยนิ้วโป้ด้านหลังนะครับ แล้วก็มากดที่นิ้วชี้ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ประคองเครื่องไว้ครับ ด้านหลังประคองเครื่องไว้นะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ประคองเครื่องไว้ ต่อมานะครับก็นิ้วชี้มือขวานะครับ กดที่ตัวนี้นะครับ เป็น G flat นะครับ G flat ต่อไปเป็น G นะครับ G ปล่อยหมดนะครับ G หรือซอนนะครับ ปล่อยหมดนะครับ มือที่เหลือประคองเครื่องไว้นะครับ ปล่อยหมดเป็นเสียง G นะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียง G sharp หรือว่า A flat นะครับ แค่กดนิ้วชี้นะครับ กดนิ้วชี้ ตัวนี้นะครับ กดนิ้วชี้ ปุ่มเดียวนะครับ นอกนั้นก็ประคองเครื่องไว้นะครับ ประคองเครื่องไว้นะครับ ต่อมาครับเป็นเสียง A นะครับ เสียง A เสียง A ก็ กดปุ่มเดียวกันครับ แค่ย้ายปุ่มกดนะครับ มากดตัวนี้นะครับ กดด้านหน้าตัวเดียวนะครับ เป็นเสียง A นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง A sharp หรือ B flat นะครับ ก็จะกด ด้านหลังนะครับ กดตัวนี้นะครับ ไม่ใช่กดตรงรูตรงนี้แล้วนะครับ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ กดตัวนี้นะครับ เป็นเสียง A sharp หรือ B flat นะครับ สำหรับเครื่อง คลาริเนตนะครับ B flat นะครับ ก็มีเพียงครับผมสำหรับเครื่องต่อมานะครับ ก็จะเป็นเครื่อง แซกอันโต้นะครับ ที่ผมนำมาก็จะเป็นเครื่อง E flat นะครับ สำหรับตระกูลแซกนะครับ ก็ตำแหน่งรูปมือนะครับ หรือว่ารูปนิ้วก็จะเหมือนกันหมดนะครับ อย่างเช่นพวกแซก อันโต้แซกเทเนอร์แล้วก็บาริโทนแซกนะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ ก็จะจับเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า ตำแหน่ง ตัวโน้ตที่ตัวโน้ตเสียงแรกนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับ แซกอันโต้นี่ครับ เสียงแรกจะเป็นเสียง E flat นะครับ วิธีการจับนะครับ วิธีการจับ ของเครื่อง E flat นะครับ มือด้านซ้ายนะครับ ก็จะวางรูปเลยนะครับ ชี้กลางนางนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ให้จับไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เสียงแรกนะครับ เสียง E flat นะครับ มือด้านขวานะครับ วางตำแหน่งรูปนิ้วเลยนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ จะจับตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นเสียง E flat นะครับ เสียง E flat หรือว่า D sharp นั่นเองนะครับ E flat หรือว่า D sharp นะครับ ต่อมาครับจะเป็นเสียง E นะครับ เสียง E นะครับ มือรูปด้านซ้ายนะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ด้านซ้ายมือ ยังคงวางรูปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ มือด้านขวาครับ นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับ ยกออกนะครับ ก็จะเหลือแค่นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ เป็นเสียง E หรือว่าเสียงมีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง F นะครับ เสียง F เหมือนเดิมครับ วางรูปนิ้วเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ยกแค่นิ้ว กลางด้านมือขวาออกครับ นะครับเหลือแค่นิ้วชี้นะครับ มือด้านซ้ายยังเป็นคงรูปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับเป็น F sharp หรือ G flat นะครับ G flat F sharp หรือ G flat นะครับ รูปมือนะครับ ด้านมือซ้ายนะครับ ยังคงรูปเหมือนเดิมนะครับ เราแค่จะมาเปลี่ยนตรงแค่ตรงมือขวานะครับ ยกนิ้วชี้ออกนะครับ แล้วก็กดไปที่นิ้วนาง ด้านมือขวานะครับ ก็จะเป็น F sharp หรือ G flat นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเสียง G นะครับ เสียง G นะครับ มือด้านขวานะครับ ไม่ได้กดอะไรนะครับ ใช้ประคองเครื่องไว้อย่างเดียวนะครับ ส่วนมือด้านซ้ายนะครับ ตามรูปมือเลยครับ ชี้กลางนางเหมือนเดิมนะครับสำหรับเสียง G นะครับหรือว่าเสียงซอนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น G sharp หรือ A flat นะครับ มือด้านขวานะครับ ยังคงประคองเครื่องไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมาเพิ่ม มือด้านซ้ายนิ้วก้อยนะครับ ตรง ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะได้เสียง G sharp หรือ A flat นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นเสียง A นะครับเรียกว่าเสียงลานะครับ มือด้านซ้ายนะครับ จะยกนิ้วนางกับนิ้วก้อยออกนะครับ ให้เหลือ2นิ้วนี้นะครับ ชี้กับ นิ้วกลางนะครับ ส่วนมือด้านขวาครับประคองเครื่องไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ให้จับไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อประคองเครื่องนะครับ เราก็จะได้เป็นเสียง A หรือว่าเสียงลานั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นเสียง A sharp หรือ B flat นะครับ A sharp หรือ B flat นะครับ ด้านหน้านะครับ จะยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ มือคงรูปเหมือนเดิมนะครับ มือขวาประคองเครื่องไว้ แต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนด้านหลังนะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ พร้อมกับกด ที่นิ้วชี้ กับนิ้วกลางมือซ้ายนะครับ กดพร้อมกันครับ ก็จะได้เสียง A sharp หรือ B flat นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นเสียง B นะครับ เสียง B ก็จะยกนิ้วกลางออกนะครับ นิ้วกลางมือด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ปลด ที่ว่าตรงนี้ออกนะครับ มากดที่ ลูกยางดำนี้นะครับ จะเป็นเสียง B นะครับ เสียง B หรือว่าเสียง T นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง C นะครับหรือว่าเสียงโดนั่นเองนะครับ ก็จะกด นิ้วกลางนะครับ ด้านมือซ้ายนะครับ นิ้วเดียวเลยนะครับ เป็นเสียง C นะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียง C sharp หรือว่า D flat นะครับ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ประคองเครื่องไว้นะครับ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นเสียง C sharp หรือว่า D flat นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง D นะครับ เสียง D นะครับ รูปแบบมือนะครับ ข้างบน มือซ้ายนะครับ ก็จะกด ชี้กลางนางนะครับ ส่วนมือขวาครับชี้กลางนางนะครับ ส่วนนิ้วก้อยไม่ต้องกดครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เราจะมากดที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยน octave นะครับ เป็นเสียง D นะครับ เป็นเสียง D หรือว่าเสียง เรนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง D sharp หรือ E flat นั่นเองนะครับ เราก็จะมาเพิ่มที่นิ้ว ก้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ กดที่ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านมือซ้ายนะครับ ตามรูปมือเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มนิ้วก้อยเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็นเสียง D sharp หรือ E flat นั่นเองครับสำหรับ เครื่อง แซกอัลโต้ การไล่โครมาติกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องต่อมานะครับ ก็จะเป็นฟลุตนะครับ ฟลุต แล้วฟลุตที่ผมนำมานี่นะครับ ก็จะเป็นฟลุต คีย์ B flat นะครับ B flat เสียงแรกจะเป็นเสียง B flat นะครับ เรามาดูวิธีการตำแหน่งนิ้วนะครับ การไล่โครมาติกนะครับ ของเครื่องฟลุต B flat นี้นะครับ เสียงแรกนะครับเป็นเสียง B flat นะครับ ตำแหน่งนิ้ว B flat นะครับจะกดที่นิ้วชี้นะครับ นิ้ว กดที่นี่นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ กดที่ตัวนี้นะครับ ด้านหลัง ส่วนมือขวานะครับ กดนิ้วก้อยนะครับ ที่ตัวนี้นะครับ เป็นเสียง B flat นะครับ เสียง B flat ครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง B นะครับ B ก็จะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนิ้วเดียวนะครับ เป็นนะครับ เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้า นิ้วชี้แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ย้ายมานะครับ ด้านหลังนะครับ ย้ายมากดตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ย้ายมากดตัวนี้ เป็นเสียง B นะครับ เสียง B นะครับ เสียง B ต่อไปนะครับเป็นเสียง C นะครับ เสียง C วางตำแหน่งนิ้วนะครับ เป็น รูปนิ้วเลยครับ ชี้กลางแล้วก็ นางนะครับ วางตำแหน่งรูปนิ้วเลยนะครับมานะครับ มือด้านขวานะครับ เป็น ชี้กลางนางนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ กดสองตัวนี้นะครับ นิ้วก้อย เห็นไหมครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ เป็นเสียง C นะครับ เสียง C เสียง C หรือเสียงโดนั่นเองนะ ต่อมานะครับเป็นเสียง C sharp ครับ รูปแบบมือเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ รูปแบบมือเหมือนเดิม ปล่อยแค่นิ้วก้อยครับ จากที่กด2นะครับ ก็จะเหลือกด1ครับ สไลด์ลงมานะครับ นี่ครับ เป็น C sharp หรือ D flat นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเสียง D นะครับ เสียง D นะครับ นิ้วก้อยนะครับ ปล่อยหมดเลยครับ ไม่ต้องกดอะไรครับ รูปแบบมือเป็นเหมือนเดิมนะครับ ชี้กลางนางนะครับ ส่วนมือขวาชี้กลางนางเหมือนเดิม ด้านหลังเหมือนเดิมครับ นิ้วโป้กดที่ตัวเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเป็น D sharp หรือ E flat นะครับ sharp หรือ E flat นะครับ เพิ่มเข้ามานิ้วก้อยเหมือนเดิมครับ รูปแบบมือเหมือนเดิมนะครับ นิ้วก้อยเพิ่มเข้ามา แต่เป็นกดตัวนี้นะครับ นิ้วก้อย ก็จะได้เสียง D sharp หรือ E flat นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นเสียง E นะครับ เสียง E รูปแบบมือเหมือนเดิมนะครับ แค่ยกนิ้ว นิ้วนางครับข้างขวาออกนิ้วเดียวนะครับ ก็จะเป็นเสียง E นะครับหรือว่าเสียงมีนั่นเองนะครับ ต่อเป็นเสียง F นะครับ F ก็จะยกนิ้วกลาง มือด้านขวานะครับออกนี้นะครับ ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ มือซ้ายยังเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยแค่ 2 นิ้วนี้นะครับ นิ้วก้อยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ครับต่อมาครับเป็นเสียง F sharp หรือ G flat นั่นเองนะครับ ก็จะ กดที่นิ้ว นางนะครับข้างขวา แล้วก็ยก 2 นิ้วนี้ขึ้นนะครับ เป็นนิ้วชี้กับนิ้วกลางด้านขวาออกครับ ก็จะเป็นเสียง F sharp หรือ G flat นั่นเองครับ ต่อไปเป็นเสียง G นะครับ เสียง G นะครับ ปล่อยหมดครับ มือขวาปล่อยหมด ชี้กลางนางเหลือแค่ก้อยนะครับ นิ้วก้อยนะครับ ยัง เหมือนเดิมนะครับ ข้างบนคงรูปเหมือนเดิมนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียง G sharp หรือ A flat นะครับ มือด้านขวานี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม แล้วก็มาเพิ่มแค่นิ้วก้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ นิ้วก้อย นี่ครับ เป็นเสียง G sharp หรือ A flat นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ รูปแบบมือนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเสียง A นะครับ หรือว่าเสียงลานั่นเองครับ ก็จะปล่อยข้างบนนะครับ ปล่อย นิ้ว นางกับนิ้วก้อยออกนะครับ ก็จะเหลือแค่ นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางครับ ด้านหลังครับยังคงรูปเหมือนเดิมครับ กดที่ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมือด้านขวานะครับ กดที่ ปุ่มนี้ ปุ่มเดียวนะครับสำหรับมือข้างขวานะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น A sharp นะครับ แต่ว่า A sharp กับ B flat นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะยกตัวอย่างA sharp สำหรับ A sharp นะครับ ก็จะกดด้านหลังนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ นิ้วชี้ครับ กดที่ปุ่มแรกนะครับ นิ้วชี้ แล้วก็ มือขวานะครับ มากดที่นิ้วชี้นะครับ แล้วก็ นิ้วก้อยนะครับ ก็จะเป็น A sharp นะครับ ส่วน B flat นะครับ B flat จะไม่กดนิ้วชี้นะครับ ก็จะปล่อยออกหมดนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ ก็จะเป็น B flat นั่นเองนะครับ สำหรับเครื่องฟลุตนะครับ คีย์ B flat วิธีการไล่โครมาติกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเครื่องต่อมานะครับ เป็นทรัมเป็ตนะครับทรัมเป็ต ครับทรัมเป็ตนะครับ เครื่องที่ผมเอามานี้ครับเป็นคีย์ B flat นะครับ เครื่อง B flat นะครับ การไล่โครมาติกนะครับ ก็เสียงแรกของ ทรัมเป็ต B flat ก็จะเป็นเสียง B flat นะครับ เสียงแรกนะครับ เสียง B flat นะครับ กดที่ลูกสูบที่1นะครับ กดลูกสูบที่1ครับ เป็นเสียง B flat B flat นะครับ หรือว่า A sharp นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง B นะครับ เสียง B กดที่ ลูกสูบที่2นะครับ เป็นเสียง B หรือว่าเสียง T นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเสียง C นะครับ หรือว่าโดนะครับ ปล่อยหมดนะครับ เป็นเสียง C นะครับ ต่อมาครับเป็น C C sharp หรือ D flat นะครับ D flat ก็จะกดทั้ง3ลูกสูบเลยครับ1 2 3 เป็นเสียง C sharp หรือ D flat นะครับ ต่อมาครับเป็นเสียง D นะครับ เสียง D ก็จะกดลูกสูบที่ 1 กับลูกสูบที่3นะครับ เป็นเสียง D นะครับ ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง D sharp หรือ E flat นะครับ ก็จะกดลูกสูบที่2นะครับ กับลูกสูบที่3นะครับ เป็นเสียง D sharp หรือ E flat นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง E นะครับ หรือว่าเสียงมีนั่นเองนะครับ ก็จะกดลูกสูบที่1นะครับ กับลูกสูบที่2เป็นเสียง E นะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียง F นะครับ หรือว่าฟานั่นเองนะครับ ก็จะกดลูกสูบที่1นะครับ เป็นเสียง F นะครับ ต่อมาครับเป็นเสียง F sharp หรือ G flat นั่นเองนะครับ ก็จะกดที่ลูกสูบที่2นะครับ เป็นเสียง F sharp หรือ G flat นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง G นะครับ G หรือซอนนั่นเองนะครับ ก็จะปล่อยหมดนะครับ เป็นเสียง G หรือซอนนะครับ ต่อไปนะครับเป็น G sharp หรือ A flat นะครับ ก็จะกดลูกสูบที่2นะครับ กับลูกสูบที่3นะครับ เป็น G sharp หรือ A flat นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง A หรือว่าเสียงลานะครับ กดลูกสูบที่1นะครับ กับลูกสูบที่2นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียง A sharp หรือ B flat นะครับ กดลูกสูบที่1เองครับ สำหรับเครื่องทรัมเป็ต B flat นะครับ ก็การไล่โครมาติกก็จะ ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องดนตรีชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น บาริโทนนะครับบาริโทน เครื่องดนตรีที่ผมเอามาเนี่ยครับเป็นบาริโทนคีย์ E นะครับบาริโทนคีย์นะครับ วิธีการจับนะครับ ก็จะจับคล้ายๆทรัมเป็ตเลยนะครับ จับเหมือนกับทรัมเป็ตเลยนะครับ ครับสำหรับการไล่โครมาติกนะครับของบาริโทนนะครับคีย์ E นะครับ เสียงแรกนะครับ ก็จะเป็นเสียง E นะครับ จับที่ลูกสูบ1 2 3นะครับ จับทั้งหมดเลยนะครับ1 2 3นะครับ ก็จะเป็นเสียง E นะครับ เสียง E ต่อไปนะครับเป็นเสียง F นะครับ เสียง F ปล่อยลูกสูบที่3นะครับ ปล่อยลูกสูบที่3ออก ก็จะกดแค่ลูกสูบที่1กับลูกสูบที่2นะครับ ต่อมาเป็น F sharp นะครับ กดลูกสูบที่2กับลูกสูบที่3นะครับ กดลูกสูบที่2กับลูกสูบที่3ครับสำหรับ F sharp หรือ G flat นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง G นะครับ เสียง G กดลูกสูบที่1กับลูกสูบที่2นะครับ2นะครับ เป็นเสียง G นะครับ ต่อไปเป็น G sharp หรือ A flat นะครับ กดลูกสูบที่1นะครับ ลูกสูบที่1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง A นะครับ เสียง A หรือว่าเสียงลานะครับ กดสูบที่2ครับ กดลูกสูบเดียวเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น A sharp หรือ B flat นะครับ ก็ไม่ต้องกดลูกสูบ เลยนะครับปล่อยเลยนะครับแค่ เปลี่ยนลมนะครับต่อไปนะครับเป็นเสียง B นะครับกดทั้ง3ลูกสูบเลยนะครับ1 2 3ก็จะได้เป็นเสียง B นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง C นะครับเสียง C กดลูกสูบที่1นะครับกับลูกสูบที่3นะครับเป็นเสียง C นะครับต่อไปเป็นเสียง C sharp กดลูกสูบที่2นะครับกับลูกสูบที่3นะครับเป็นเสียง C sharp นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง D นะครับเสียง D กดลูกสูบที่1กับลูกสูบที่2นะครับเป็นเสียง D นะครับ สำหรับการไล่โครมาติกนะครับสำหรับเครื่อง บาริโทนะครับคีย์ E ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเครื่องต่อไปนะครับก็จะเป็น French horn นะครับคีย์ F นะครับเริ่มที่เสียง F นะครับ นี่นะครับ เสียง F นะครับก็จะกดที่วาล์วที่1นะครับเป็นเสียง F นะครับวาล์วที่1นะครับเป็นเสียง F ต่อไปนะครับ F sharp หรือ G flat นะครับ ก็จะเป็น กดแค่วาล์วที่2นะครับ F sharp หรือ G flat นะครับ ต่อมาครับเป็น G นะครับ ไม่ต้องกดวาล์วไหนเลยนะครับปล่อยเลยนะครับแล้วก็ น่าจะใช้อีกลมหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น G sharp หรือ A flat นะครับก็จะกดที่วาล์วที่2กับวาล์วที่3นะครับ เป็น G sharp หรือ A flat นะครับต่อมานะครับเป็นเสียง A นะครับหรือว่าเสียงลานะครับกด ที่วาล์วที่1กับวาล์วที่2นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง A sharp หรือ B flat นะครับ กด วาล์วที่1นะครับกดวาล์วเดียวนะครับต่อไปเป็นเสียง B นะครับหรือเสียง T นะครับกดที่วาล์วที่2นะครับ กดวาล์วเดียวนะครับต่อไปเป็นเสียง C นะครับเสียง C ไม่ได้กดเลยนะครับไม่ได้กดสักวาล์วเลยนะครับ แล้วก็ใช้อีกลมหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็น C sharp นะครับกดวาล์วที่1แล้วก็วาล์วที่2นะครับต่อไปเป็นเสียง D นะครับ D หรือ เรนะครับเสียง D หรือเสียงเรนะครับกดที่วาล์วที่1นะครับวาล์วเดียวนะครับต่อไปนะครับเป็นเสียง D sharp หรือ E flat นะครับกดที่วาล์วที่2ครับวาล์วเดียวนะครับต่อไปนะครับเป็นเสียง E นะครับไม่ได้กดเลยนะครับไม่ได้กดสักวาล์วเลยนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเสียง F นะครับเสียง F กดแค่วาล์วที่1นะครับ วาล์วที่1วาล์วเดียวนะครับ สำหรับเครื่อง French horn นะครับก็จะไล่โครมาติกประมาณ คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเครื่องต่อไปนะครับเป็น slide trombone นะครับ เสียงแรกนะครับเป็นเสียง B flat นะครับ B flat หรือว่า A sharp นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียง B นะครับหรือว่าเสียง T นะครับ ก็จะสไลด์ออกไปสุดแขนเลยนะครับ จะเป็นเสียง B หรือว่าเสียง T นั่นเองครับต่อมานะครับเป็นเสียง C นะครับ เสียง C ก็จะ สไลด์เข้าหาตัวนะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียง C sharp นะครับ ก็ขยับเข้าหาตัวนะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ หรือว่าห่างจากตัวลำโพงนะครับ ประมาณ 2 คืบนะครับ ประมาณ 2 คืบนะครับ ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเสียง D นะครับ หรือว่าเสียงเรนะครับ ขยับเข้ามาหาตัวนะครับ จะ คันชักนะครับ จะตรงกับ หัวปากลำโพงเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น D sharp หรือว่า E flat นั่นเองนะครับ ก็จะขยับเข้ามานะครับ เข้ามาหาตัวนะครับ ห่างจากลำโพงประมาณ 1 คืบนะครับ ห่างจากลำโพงประมาณ 1 คืบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง E นะครับ เสียง E หรือว่าเสียงมีนั่นเองนะครับ ก็จะขยับเข้ามานะครับ ประมาณ 1 คืบนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเสียง F นะครับ เดี๋ยวเข้ามาจนสุดสไลด์เลยนะครับ จะเป็นเสียง F นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง F sharp หรือ G flat นะครับ ดึงคันชักครับออกจากตัวนะครับ แล้วก็ห่างจากลำโพงนะครับ ประมาณ 1 คืบนะครับ จะเป็นเสียง F sharp หรือ G flat นะครับ ต่อมาเป็นเสียง G นะครับ เสียง G จะ ดึงคันชักเข้ามา หาตัวนะครับ ให้อยู่ระหว่าง ลำโพงนะครับลำโพงของทรอมโบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเสียง G sharp หรือ A flat นะครับ ก็จะขยับเข้ามาหาตัวนะครับ ขยับสไลด์เข้ามาหาตัวนะครับ โดยจะห่างจากหลังลำโพงนะครับ ประมาณ 1 คืบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง A นะครับ A หรือว่าลานั่นเองนะครับ ก็จะเหยียบเข้ามานะครับ เหยียบเข้ามา ห่างจากตัวลำโพงนะครับประมาณ 2 คืบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียง A A sharp หรือว่า B flat นะครับ A sharp หรือว่า B flat ให้เหยียบเข้ามา จนสุดสไลด์เลยนะครับ เป็นเสียง A sharp หรือ B flat นั่นเองนะครับ สำหรับการไล่โครมาติกของเครื่องทรอมโบนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ